สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาคุยให้ฟังถึงข้อดีของการกินผัก organic ผัก organic เนี่ยนะคะ เป็นผักที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีการตามธรรมชาตินะคะ ในการปลูกผักจะไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็น้ำดินนะคะ รวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราจะควบคุมไม่ให้มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ จนไปถึงการขนส่งนะคะ แล้วก็การจำหน่ายเลยทีเดียว ดังนั้นการกินผัก organic เนี่ยก็ปลอดภัยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากินผัก organic แล้วมีข้อดียังไงบ้าง ข้อดีของการกินผัก organic ข้อแรกนะคะสำคัญมากๆเลยก็คือปลอดภัยต่อร่างกายค่ะ กินแล้วก็สบายใจนะคะ เพราะว่าไม่มีสารพิษตกค้างค่ะ ข้อดีข้อที่สองก็คือกินผัก organic แล้วสุขภาพแข็งแรงนะคะ เพราะว่าได้วิตามินอย่างแบบสบายใจเลยนะคะ ได้วิตามินต่างๆจากผักนะคะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ข้อสามนะคะ กินผัก organic ยังลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งด้วย การที่เรากินผักที่ปราศจากสารพิษตกค้างแน่นอนค่ะ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งแน่นอนนะคะ แล้วยังได้สารอาหารต่างๆเข้าไปบำรุงร่างกายด้วย ข้อสี่ ผัก organic มีรสชาติดีนะคะ มันจะเป็นรสชาติของผักจริงๆนะคะ ไม่ต้องแบบกินไปแล้วรู้สึกหกขมๆ ไม่แน่ใจว่าเอ้ยความขมนี้เกิดจากยาฆ่าแมลงหรือเปล่านะคะ ปลอดภัยหรือเปล่า คือผัก organic เนี่ยจะเป็นรสชาติแบบผักตามธรรมชาติเลยจริงๆค่ะ ข้อห้านะคะ การกินผัก organic นอกจากเราจะสุขภาพดีแล้ว เรายังช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรที่ปลูกผัก organic มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ต้องเผชิญกับสารพิษต่างๆนะคะ สารเคมีต่างๆในการปลูกผักค่ะ ข้อหกนะคะ ถ้าหากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์กินผัก organic โหก็ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากบำรุงร่างกายแล้ว ยังลดความเสี่ยงของการเกิดโรคของทารกในครรภ์ด้วยนะคะ เช่นโรคสมองพิการ ออทิสติก เป็นต้นค่ะ ข้อเจ็ด ทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ การที่เราไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช กำจัดวัชพืชนะคะ ใช้วิธีทางธรรมชาตินั้น ก็ก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพได้ค่ะ นั่นก็คือประโยชน์และข้อดีของการกินผัก organic นะคะ นอกจากจะทำให้เราปลอดภัยปลอดโรคได้สารอาหารเต็มที่แล้ว เรายังช่วยเกษตรกรให้มีสุขภาพดี และก็ทำให้สิ่งแวดล้อมของโลกนี้ดีขึ้นด้วยค่ะ มาชวนกันกินผัก organic นะคะ ถ้าปลูกเองได้ก็จะยิ่งดีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ